สวัสดีครับทุกคนเช้าวันนี้เราก็จะมารีวิวการดื่มคอลลาเจนรังนกสีทองนะครับว่ามันดีต่อร่างกายเรายังไง ในคุณสมบัตินะครับ ช่วยบรรเทาอาการปวดบริเวณข้อเท้า และเข่านะครับ ข้อที่สองก็คือช่วยบำรุงผมและบริเวณเอ็นและข้อนะครับ ข้อที่สามก็คือจะเพิ่มน้ำบริเวณข้อต่อป้องกันเสื่อมหมอนรองกระดูกนะครับ นี่เราก็จะใส่กันเลย หนึ่งช้อนนะครับ เนี่ยข้อที่สี่ก็คือจะช่วยให้ผิวอิ่มน้ำ แล้วมีความชุ่มชื่นข้อที่ห้าก็คือจะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดรอยลำของฝ้ากระนะครับ ข้อที่หกก็คือจะช่วยลด เลือนริ้วรอยบำรุงผิวพรรณให้สว่างใสขาวขึ้นนะครับ ข้อที่เจ็ดนั่นก็คือจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ผิวรูกระซับนะครับ นี่มันคือที่สุดแห่งนวัตกรรมรังนกนะครับคอลลาเจนที่ช่วยให้คนที่ดื่ม ราราแวนเน็ตและคอลลาเจนจากรังนกสีทองนะครับ แต่หลายคนลืมเรื่องของสุขภาพไปหารู้ไหมว่า คอลลาเจนที่อยู่ในร่างกายของคนเรานะครับค่อยๆลดลงตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ใช่เราใส่รังนกสีทองไปแล้ว อ่าหนึ่งช้อนนะครับตอนนี้เราก็จะมาใส่ วิตามินซีเพื่อเลี่ยงความขาวไวขึ้นนะครับหนึ่งช้อน วิตามินซีก็ผลิตจากส้มเขียวหวาน แล้วหาช้อนก่อนอ๋อช้อนเราลืมไปตรงนี้นี่ เราต้องกินตอนเช้านะครับตอนท้องโล่ง เห็นผลไวเราอยากเห็นผลไวเราก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะๆแต่ละวัน นี่ก็กินหมดไปประมาณเกือบสิบกระปุกแล้วนะครับ มันก็ทำให้ ร่างกายเรา อันที่มันทรุดโทรมไป ดีกลับคืนมา สำหรับข้อเท้าเอ็นกระดูกเนี่ยที่มันเจ็บอยู่ทุกวันมันก็จะหายไปนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัว นี่เราก็จะโคลนกันเลยใส่แล้วก็ โอเคครับ นี่ ตอนนี้ก็พร้อมทานแล้วนะครับ พร้อมดื่มได้แล้วนี่เพราะว่าเราใส่วิตามินซีมันก็จะเลยออกน้ำสีเหลืองแบบนี้ ถ้าเราไม่ใส่วิตามินซีคือน้ำมันจะใสขึ้นมากเลยครับใสอย่างกะไม่มีอะไรอยู่ข้างในมันเลย ถ้าใครที่กินตอนแรกๆมันก็จะ ไม่ชินนิดนึงครับเพราะว่ามันจะมีกลิ่นคาวของรังนก นิดนึงถ้ากินไปบ่อยๆแล้วก็ชินเองครับ เพราะว่าเราใส่วิตามินซีเพิ่มเข้าไปมันก็เลยจะมีกลิ่นส้มหอมขึ้นมาทำให้กลิ่นรังนกนั้น จางไปนะครับกลิ่นหอมหอมกลิ่นส้มวิตามินซี จะทำให้เราทานง่าย โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวบอกสูตรความลับ การทำให้หน้า และสุขภาพของเราผิวขาวใสเต่งตึงนะครับเพราะว่าเราทาน ดีคอลลาเจนรังนกสีทองตัวนี้ โอเคครับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ อยากจะซื้อทานก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาทางเพจหรือว่าทางเพจหอมแก้วเชียงตุงแล้วก็รอดก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ